พูดถึงวันนี้กันพี่แอนครับวันนี้ลุกมาลุคนี้วันนี้ในงานค่ะเป็นไงบ้างคะ
วันนี้ก็มาเป็น
เป็นเขินนะ
นะประมาณว่า character เป็นท่านอินเดียนาโจนส์นะฮะ ก็วันนี้ก็มาเป็นงานเปิดตัวนะครับผมภาคล่าสุดนะฮะของแฟรนไชส์ Indiana Jones นะฮะกับ Indiana Jones The Dial of Destiny นะครับผมหรือว่าภาษาไทยก็คือ Indiana Jones นะฮะกับกงล้อแห่งโชคชะตานั่นเองครับครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการกลับมาของ Harrison Ford นะครับในรอบหลายปีเลยนะก็ใครที่เป็นแฟน Indiana Jones อยู่แล้วนะฮะหรือว่าใครที่กำลังหาหนังแอคชั่นแห่งปีดูอยู่ผมว่าเรื่องนี้คือเรื่องที่ต้องมาดูเพราะว่านอกจากฝีมือผู้กำกับแล้วนะครับฝีมือความเท่นะความนิ่งและความตลกของ Harrison Ford แล้วนะฮะยังมีทีมนักแสดงนะครับคับคั่งมากมาก
วันนี้มาในลุคเขารู้สึกเหมือนยังไงบ้าง
วันนี้แหละฮะรู้สึกว่าว่าพอได้ครับแต่คงเทียบเทียบไม่ติดนะฮะ
วันนี้มีบูนิดนึงด้วยนะ
วันนี้มีมีแอคชั่นด้วยครับมากับพี่ก้องกับน้องบิวกิ้นครับวันนี้ก็รวมตัวแล้วสามหล่อ
แต่เราที่เปิดตัวนี่ขับตุ๊กๆมาเลยนะ
ใช่ครับขับตุ๊กๆไม่ใช่ดิมันเป็นแบบว่าแนวแบบรถอินเดียนาโจนส์อะไรอย่างเงี้ย
ฝากฝากฝาก
ฝากด้วยนะฮะสำหรับอินเดียนาโจนส์กับกงล้อแห่งโชคชะตานะครับผมจริงๆแล้วเราต้องจองบัตรได้แล้วนะครับวันนี้เพราะว่าเราจะเข้าฉายนะครับวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้นะครับผมทุกโรงภาพยนตร์ไม่ดูไม่ได้นะครับแล้วอีกอย่างเป็นหนังที่พาคุณพ่อคุณแม่นะฮะผู้ใหญ่ในครอบครัวหรือว่าเด็กๆมาดูก็ได้เพราะว่าสนุกตลกไม่รุนแรงครับ
เรื่อง
โชคชะตาของเราก็มาแล้ว
โชคชะตาก็มาครับผม
เซอร์ไพรส์กัน
เป็นไงว่าที่เจ้าบ่าว
อยากจะพูดอะไร
เล่าเล่า
อยากจะเอาความโล่งอกโล่งใจยังไงบ้าง
วันที่เตรียมการวันนั้นตอน
โอ้เตรียมการนานนานพอสมควรครับเตรียมทั้งทุกอย่างฮะทั้งสถานที่ทั้งกับ บริษัททัวร์ที่เราให้เขาเป็นคนจัดการ วางแผนการท่องเที่ยวให้แล้วก็ที่สำคัญก็คือเพื่อนๆนะครับที่ไปจริงๆแล้วจริงๆจะขนไปเยอะกว่านี้แต่ว่าหลายๆคนอาจจะติดงานนะครับเพื่อนๆมหาลัยของญาด้วย ครับแต่ว่าทุกอย่างก็ออกมาด้วย ความสุขแล้วราบรื่นทุกอย่าง
ทำยังไงไม่สามารถจับโป๊ะได้ตลอดช่วง
คือจริงๆผมเก็บความลับไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยเก่งอยู่แล้วฮะจะมี อาการที่ล้นๆเกินๆอะไรเงี้ยที่เกิดขึ้นในวันนั้นอะไรเงี้ยแต่เขาเขาคงไม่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 ได้คิดว่าแบบอะไรเงี้ยมากสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าผมก็จะมีอาการนิดนึง
เพราะอะไรถึงเป็นทริปนี้ครับพี่แบร์เพราะอะไรถึงเป็น
ที่ถือว่าเป็นวันนี้เวลานี้
เออผมว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะจริงๆแล้วเราก็มีเวลาในการพักผ่อนในการเที่ยวค่อนข้างเยอะ เออแล้วก็อีกอย่างเอ่อที่อิตาลีก็คงเป็นสถานที่อีกที่หนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันมันโรแมนติกแล้วมันก็เหมาะที่ ที่จะ จะให้เราจะมอบโอกาสนี้ให้กับเขาอะไรเงี้ยฮะหมายถึงว่าหมายถึงว่าเขาเขาเหมาะสมกับสถานที่แบบนั้นอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าเราก็อยากอยากให้เขาอยู่ตรงนั้นเอ่ออยากจะให้ moment บรรยากาศแบบนั้นมันอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ย
ถึงเราจะลน
มันมี point อะไรที่แบบต้องเป็นที่ตรงนั้นหรือเป็นที่มา
ความหมายยังไงไหมคะ
เอ่อบาร์นี่เรจิน่าโจวาน่านะเอ่อจริงๆก็จะเป็นสถานที่ที่ในเดิมในประวัติศาสตร์เขาก็จะเป็นสถานที่ เป็นอ่างอาบน้ำของราชินี จิโอวาน่านั่นเองครับผมก็รู้สึกว่าการได้การได้เอ่อไปขอเขาตรงนั้น เราก็เหมือนเราจะเป็นเหมือนอ่างน้ำที่โอบอุ้มเขาให้เขาได้แบบว่า อะไรเงี้ยอันนี้คือความหมายของสถานที่นะครับในความในความคิดของเราอะไรเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามจะอยู่ไทยจะอยู่ตรงไหนก็ตามในร้านอาหารอะไรผมว่าก็เป็นที่ที่ถ้าคนมันรักกันจริง ๆ แล้วก็มันรู้สึกว่ามันใช่แล้วคนนี้ผมว่าก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะขอที่จะแบบเอ่อเรียกว่ามอบหัวใจที่บริสุทธิ์ให้กับกันอะไรเงี้ย
ตอนตอนนั้นยังจำได้ไหมว่าวินาทีนั้นบอกเขาว่ายังไง
จริงๆ
ผมพูดอะไรผมไม่รู้เรื่องเลย
ย่าบอกให้มาถามพี่แบร์นะเขาบอกให้มาถามเราเพราะว่าเขาก็ฟังไม่รู้เรื่อง
ผมอะผมเตรียมทุกอย่างไปหมดเลย ผมเตรียมว่าผมจะพูดแบบนี้เอ่อเรามีโอกาสได้ไปสถานที่ต่างๆที่ที่เที่ยวในอิตาลีแล้วก็มันมีความหมายดีๆเกิดขึ้น ผมก็ plan ในหัวแล้วว่าผมจะพูด หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็เอ่อจะคุกเข่าแล้วก็จะแบบว่าเอ่อหยิบแหวนออกมาอะไรเงี้ยฮะแต่พอถึงเวลาจริงๆเนี่ยผมพูดอะไรก็ไม่รู้ ผมไปบอกว่าแบบเออเนี่ยคุยกับที่บ้านแล้วนะหนึ่งสองสามสี่ อะไรที่แบบว่าเป็นแบบคำเอ่อพรรณนาที่แบบสวยงามอะไรเงี้ยหายหมดแต่ผมก็รู้สึกดีใจที่แบบว่า เอ่อเราก็พูดอะไรบางอย่างที่บางทีเราก็มันไม่ใช่ละครนะมันคือชีวิตจริง ๆ แล้วเราก็รู้สึกว่า ความรู้สึกแบบนี้มัน มันมันไม่เหมือนในละครที่เราพูดว่าเออฉันรักเธอขอแต่งงานนะคุกเข่า ไม่มีอะไรเหมือนเลยมันมันมันเป็นความตื่นเต้นเป็นความประหม่ามันเป็นความ เอ่อดีใจมันเป็นความแบบอะไรก็ไม่รู้ที่แบบเราเราเราเข้าใจพี่หมากด้วยเหมือนกันว่าทำไมตอนที่เขาเขาเขาขอกับคิมแล้วเขาถึงสวมผิดมือนะ
เขาบอกว่ามีคำว่าแทรกซึม
จังหวะที่ร้องไห้เป็นยังไง
ไม่ร้องไห้นะครับกรี๊ดกร๊าดกันอย่างเดียวครับ เอ่อผมกับเอ่อเฉพาะเอ่อเอ่อว่าที่คู่หมั้นของผมเอ่อคู่หมั้น นะเขากรี๊ดกร๊าดมีความสุขผมก็แบบเออผมก็แบบมีความสุขมาก
ที่เขาเหมือนจับหน้าเราแล้วเหมือนเหมือนเราจะร้องไห้
อ๋อไม่ไม่ครับไม่ครับผมผมไม่ไม่ได้ร้องไห้คือคือมันมันตื้นตันมันดีใจครับ แต่ว่าก็ไม่ไม่ได้มีน้ำตา นะ
พอจะทราบไหมว่าพอจะรู้ไหมว่าย่าเขาแบบแอบจับโป๊ะเราได้นิดนึง
เออจับได้
ก็ผมว่าเขาเขาน่าจะรู้ผู้หญิงผมว่ามี sense แล้วก็ด้วย เอ่อตอนที่ผมบอกว่าพี่เอ่อพอดีเคพอพอดีเราลงไปว่ายน้ำกันในอ่างน้ำนั้น แล้วก็ขึ้นมาเปลี่ยนชุดเอ่อพอขึ้นมาข้างบนเสร็จแล้วเอ่อ เอ่อเขาก็กำลังเอ่อเปลี่ยนชุดอยู่เอ่อแต่งหน้าอะไรเงี้ยฮะเอ่อเขาหันมาอีกสามวิแป๊บเดียวผมใส่เสื้อผ้าเสร็จแล้วผมบอกว่าที่รักก็เร็วที่รักก็เร็วเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดเพราะว่าจริงๆมันจะใกล้เวลาแล้วที่ที่ผมจะต้องนัดเพื่อนๆมาตรงนี้พระอาทิตย์จะต้องตกแสงจะต้องเป็นอย่างนี้ผมก็หวังว่าจะไม่ฝนตกวันนั้นอะไรเงี้ย แล้วผมก็โลกนะฮะผมก็โลกแล้วเขาก็คงแบบเฮ้ยมันต้องมีอะไรแน่ๆวันนี้อะไรเงี้ยฮะแล้วผมก็ดูโลกๆตั้งแต่เช้าด้วยอะไรเงี้ยก็ก็ก็คงจะน้องก็คงจะจับจับได้
เขาบอกว่าเขาสวยรอทุกวันเลยครับ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ผมเอ่อเขาสวยสวยทุกวันแล้ว
แต่ แต่ทริปนี้เขาสวยรอทุกวันจริงปะ
สวยครับสวยทุกสวยทุกวันไม่ไปอิตาลีก็สวยครับ
เขาบอกว่าเขาทำเล็บเขาทำเล็บไปด้วยนะจาก
ใช่ครับใช่ครับทำเล็บไปด้วยแล้วก็ผมก็ทำเล็บไปด้วยเหมือนกัน
อ่ะแล้วจริงๆประโยคที่เราเตรียมไปจาก
เออ
กับเขาอะ
ฮะ
ที่เราอยากจะพูดตั้งแต่แรก
พูดได้
อันนี้ขอเก็บไว้เอ่อเป็นเป็นความลับดีกว่า
แล้วได้บอก
เขาบอกว่าเขาบอกว่ามีคำว่าแทรกซึมอยู่ในนั้น
ได้บอก
คือผมอะอ๋อไอประโยคที่ผมพูดกับเขาตอนตอนความเป็นเอ่อตอนนั้นใช่ไหมผมบอกว่าเอ่อ I want to dissolve in you ก็คือเหมือนกับว่าผมอยากจะจะเอ่อเขาเรียกว่าอยากจะแทรกซ้อนเข้าไปอยู่ในชีวิตคุณอะไรอย่างเงี้ย ความหมายผมก็คือแบบเราควรจะประสานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แต่ว่าผมตื่นเต้นมากจนผมพูดแบบอะไรไม่รู้ออกมาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แล้วสิ่งที่เตรียมไปได้บอกเขายังที่ที่เราไม่ได้พูดวันนั้นอะ
บอกบอกแล้วครับบอกแล้วหลังหลังจากที่หายตื่นเต้นไปกินข้าวกัน ผมได้มีโอกาสที่ผมจะไม่เอานะ
คือแบบมีโอกาสได้บอกเขาอีกรอบ
มีโอกาสได้บอกเขาอีกรอบนึงอะไรเงี้ยฮะก็ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ พอใจมันไม่ได้เต้นแรงเหมือนตอนนั้น
แล้ววันนั้นน้องตอบอะไรน้องบอกว่าน้องจำไม่ได้ว่าน้องตอบ
ว่าอะไร
น้องตอบ
น้องบอกว่ากรี๊ดอย่างเดียว
น้องเอ่อ น้องบอกว่า yes of course
แหวนแหวนมีความหมายอะไรไหมฮะแฝงความหมายอะไรไหมฮะแหวน
บอกว่าตั้งใจทำด้วย
เอ่อก็ ก็ จริงๆก็ เอ่อผมเป็นคนที่ชอบเครื่องประดับอยู่แล้วนะผมก็จะมีดีไซน์อะไรที่ผมแบบชอบชอบที่แบบก็คิดว่าเขาจะชอบแล้วก็เราก็ เอ่อปรึกษาที่ร้านหรืออะไรเงี้ยฮะในความเป็นเป็นแหวนที่ผู้หญิงจะใส่ว่าอันไหนเหมาะสมอันไหนสวย ก็ก็ผมว่าก็ก็เหมาะสมกับเขาแล้วผมว่าก็ก็ก็เป็นแหวนที่ที่สวยจริงๆ
ไปหาที่ฮ่องกงไหม
เช็คเช็คอยู่นานนะคะขนาดแบบมันจะพอดีไหมอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าหลายเดือน
เอ่อจริงๆตัว ตัวเม็ดผมซื้อไว้นานแล้วครับ ซื้อไว้นานมากๆแล้วเพราะรู้สึกว่าแบบมันมีช่วงหนึ่งที่รู้สึกว่าเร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 าพร้อมแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็เอิ่ม พอพอด้วยงานด้วยอะไรเรารู้สึกว่าโอเคมันยังมันมันยังไม่ใช่เวลาของมันนะฮะจนจนมาถึงเอ่อ วันที่หนึ่งเอ่อมิถุนาก็ถือว่าเป็นเอ่อ โอกาสที่ดีที่ผมผมได้ได้ ได้ได้ขอ
คือตั้งใจให้
ร้านออกบอกว่ามันเป็นร้านของเพชรที่ฮ่องกง
เออใช่ครับตัวตัวตัวเม็ดมาจากฮ่องกงครับแต่ว่าตัวเรือนขึ้นที่ไทยครับราชดำริ
ทำไมถึงไปหาที่ฮ่องกง
ตอนนั้นผมพยายามหาเพชรชนิดนี้นะฮะมันเป็นเพชรชนิดพิเศษอะไรเงี้ยครับก็คงไม่ได้พิเศษไปกว่าเพชรคนของคนอื่นๆนะฮะแต่ว่าเราเราแค่เราแค่ into กับเรื่องของของจิวเวลรี่เฉยๆเราก็เลยอยากจะเอ่อหาอะไรที่มันมันพิเศษ กับกับคนพิเศษของเราแค่นั้นเอง
มันมีความพิเศษยังไงอะณเดชน์
ลายนั้นเลย
เออก็ก็เป็นเพชรธรรมดาแล้วกันครับเดี๋ยว
เป็น
แฟนผมไปเดินที่ไหนเดี๋ยวโดน โดน
เขาจะใส่ทุกวัน
ขโมยโดน
แต่วันนั้นเขาอยู่แบบนี้ตลอดเลยนะย่าอยู่อย่างนี้ตลอดเลยนะ
ไม่ใช่สิบสองกะรัตนะฮะไม่ใช่นะฮะ
อ่าแก้ข่าวแต่คนเขาจะหยิบมาสิบสองกะรัต
ไม่ใช่สิบสองกะรัต
อ่ะตอนนี้กำหนดการ
เออคิดยังไง
แผนกันยังไง
เขาโฟกัสต่อเรื่องงานแต่งงานแล้วทีเนี้ย
จริงๆก็ พอกลับมาก็กลับมาทำงานถามว่ามีมีคิดคิดไว้แต่ก็ยังไม่ได้มีเวลามานั่งคุยเป็นจริงเป็นจังแต่ถามว่าคงยังยังไม่ใช่เร็วๆนี้นะฮะเพราะว่างานแต่ละคนก็กลับมาก็เหมือนแบบว่าเอ่อไปใช้ชีวิตนะฮะเอ่ออยู่ยุโรปแต่ว่ากลับมาก็มาไถนาต่อ <laughs> ต่างคนต่างทำงานกันหนักๆมากๆเลยก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะก็คงจะได้บอกพี่ๆ
มีพิธีอะไรในครอบครัวก่อนไหม
จะทิ้งระยะเวลาไว้นานไหมณเดชน์
เออไม่ไม่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องระยะเวลานะครับแต่ถือว่าถือว่าเราก็เอ่อได้ ได้ได้คุยกับเอ่อที่บ้านนะคุณพ่อคุณแม่ด้วยเอ่อทางเขาด้วยอะไรเงี้ยพ่อแม่เขาแล้วก็ก็ทุกคนไม่ได้มีเอ่อเร่งรัดไม่มีอะไรเลยฮะแล้วแล้วก็เข้าใจแล้วก็เป็นให้เด็กๆทั้งสองคนเป็นคนตัดสินใจนะฮะเพราะว่าเป็นอนาคตของของเราสองคน
ไม่ติดขัดอะไร แล้ว ก็คือไม่ใช่ปีนี้แน่
เออใช่ครับไม่ใช่ปีนี้แน่ๆครับไม่ใช่ปีนี้
แต่แล้วคือทางผู้ใหญ่เขาหาฤกษ์ยังไงไหมคะ
เออเลิกเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวคงต้องต้องดูอีกทีว่าว่าจะเป็นปีไหนก่อนนะครับแล้วค่อยมาหาฤกษ์กันอีกที
เราอยากเออคู่เราอยากแต่งฤดูไหนคะ
เออจริงๆไม่ไม่ซีเรียสแต่ก็ถ้าหนีหน้าฝนได้ก็คงจะดี
ๆอยากแต่งที่ไหนคะแต่งขออิตาลีแล้วอยากแต่งที่ไหน
นะถ้าในอนาคตนะ อันนี้ยังไม่ไม่รู้เลยฮะ มันไม่รู้เลยว่าจะจัด อะไรที่ไหนจะจัดแบบไหนด้วยอันนี้ยัง
ไม่ได้
ยังไม่ตอนนี้ผมผมโฟกัสเอ่อ ลูกพี่ผมนะฮะ
พี่ว่า
ที่หมากก็ ก็
จริงจริงๆพอเราพอเราขอบมามั่นแต่งงานไอ้มั่นกันแล้วความรู้สึกเราเปลี่ยนไปไหมณเดชน์
ก็ยัง
ใน
เออเปลี่ยนครับผมรู้สึกว่าเราบอนกันมากขึ้นครับเรารู้สึกว่าเรา เราคิดถึงเขา มากขึ้นเรารู้สึกว่าไม่อยากแบบห่างกันอะไรเงี้ยยิ่งตอนกลับมาแรกๆโอ้ยแบบว่าต่างคนต่างกลับมาทำงานก็แบบโอ้โหนะฮะแต่ว่าก็
อืม
คือเราเราก็ เข้าใจความรู้สึกของคนที่ที่ที่แบบ เอ่อมั่นกันอะไรเงี้ยครับแต่งงานกัน
ความ ความรู้สึกความเป็นเจ้าของมันมากขึ้นไหมณเดชน์
เออไม่นะครับเอ่อเท่าเดิมนะฮะเท่าเดิมนะครับแต่เราแค่รู้สึกว่าเราเรา เราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากขึ้นแล้วต่อไปเราก็ต้องจับมือเดินไปพร้อมๆกันนะฮะเวลาจะตัดสินอะไรเวลาจะคิดอะไรก็คงต้องต้องคุยกันคงต้องแชร์กันมากมากขึ้นเพราะว่าด้วยความที่ว่าแต่ก่อนเราอาจจะเอ่อเรียกว่าอะไรเป็นเป็นเหมือนกับ คล้ายๆว่าคนละคนอะไรเงี้ยแต่พอเราต้องมาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วมันก็ต้องเป็นการเดินไปด้วยกัน
ด้วยกัน
อันนี้อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ที่เราก็รู้สึกว่าเรากำลังเรากำลังเอ่อ เอ่อ looking forward to it ก็คือเราเราพร้อมที่จะจะจะเดินไปด้วยกัน
อยากรู้ว่าแบบสิ่งที่แบบเราแบบเจาะจงญาญ่ามาตั้งแต่สิบปีอย่างเงี้ยคือยังไงคืออะไร
หมายถึงว่า
ว่าต้องเป็นคนนี้แหละเป็นคู่ชีวิตเราหรืออะไร
เออผมว่าเรามีความ เรามีความคล้ายกันเยอะครับผมกับย่ามีความคล้ายกันเยอะแล้วก็เรามีเราเรามีเอ่อช่วงเวลาที่เราให้ตัวเองแล้วก็เรามีช่วงเวลาที่เราโหยหากันเอ่อเราเหมือนกับ มันเหมือนกับอ่ะถ้าพูดภาษาแบบ เอ่อสวยงามเลยก็คือเราเหมือนเราเราถูกสร้างมาให้เราอยู่อยู่อยู่ด้วยกันได้คู่กันอะไรเงี้ยฮะ
พี่ขอถามเรื่องบ้านอีกนิดนิดนึงบ้านที่ทำอ่ะอันนี้จะเล็งให้เป็นเรือนหอเลยไหม
ครับ บ้านบ้านที่สร้างเพิ่งเพิ่งเสร็จเพิ่งขึ้นบ้านใหม่อันนี้ไม่ใช่เรือนหอแต่ว่าเป็นบ้านที่ผมอะสร้างบ้านอยู่เป็นบ้านของผมเองแล้วก็เป็นบ้านที่ที่ให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็เอ่อเวลาน้าๆมาจากขอนแก่นมาอยู่เพราะว่าบ้านเอ่อเก่าเนี่ยก็คือเป็นบ้านที่เล็กมากๆนะฮะถ้าเทียบกับกับอะไรหลายอย่างทั้งของใช้ของอะไรที่มันมันเยอะขึ้นประมาณนั้น
อ่า แต่ในส่วนของเรือนหอเล็งไว้ยังไงบ้าง
อันนี้ก็ก็ยังไม่ได้ดูเป็นจริงเป็นจังว่าจะเลือก location ไหนจะอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยฮะก็ก็เอาเอาแบบว่าเอาสะดวกตอนนี้ก่อน
อ่ะถามเรื่องทริปที่ไปนอร์เวย์กับพ่อตาหน่อย
เป็นไงบ้างคะเรียก
อ่าฮะ
เป็นยังไงคะกลับมาแล้วก็ไปหา
พ่อตาเต็มปากเต็มคำเลย
เออ
ครับผม
พ่อตาต่อคือยังไงคะ
หลายคนโฟกัสค่ะ
ก็จริงๆถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้มีโอกาสไปไปไปอยู่กับเขาเพราะว่าปกติแล้วเวลาไปนอร์เวย์เนี่ยเวลาเจอคุณพ่อก็จะอยู่กันแบบเอ่อครอบครัวหมายถึงว่าก็จะมีคุณแม่มีหลายๆคนอยู่ด้วยกันใช่ไหมฮะแต่ว่าพอเอ่อเราได้ไปอยู่กับแบบผู้ชายที่อยู่ด้วยกันแม้กระทั่งอยู่ด้วยกันสองคนนะฮะเอ่อกินข้าวเช้าด้วยกันออกไปไหนมาไหนด้วยกันมันมีเวลาที่ผู้ชายสองคนได้คุยคนหนึงเป็นพ่ออีกคนนึงก็เป็นเอ่อคนหนึ่งที่กำลังจะเข้ามาอยู่ในครอบครัวของเขาอะไรเงี้ยครับเอ่อผมว่า มันเป็นโอกาสที่ดีที่เรามีอะไรจะได้คุยกันเปิดใจและแม้กระทั่งเอ่อการที่เขาได้สอนเราในหลายๆอย่างการใช้ชีวิตคู่หรืออะไรเงี้ยครับ มันก็เป็นเป็นเป็น moment ที่ดีมากๆผมรู้สึกว่าผมผมมีความสุขมากที่ที่ได้มีโอกาสไปออกทริปกับกับคุณสิทธิ์
ถือเป็นการเปิดอกในลูกผู้ชายด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็ก็คุยกันเปิดอกเลยครับ
เขาฝากฝังลูกสาวเขายังไง
<laughs> ครับดีครับดีครับอ๋อ
เขาฝากฝังลูกสาวเขายังไงเนี่ย
ก็ก็ไม่ครับเขาไม่ได้อะไรฮะเขาก็แค่แค่เอ่อ เป็นกำลังใจให้ support แล้วก็เอ่อเอ่อเล่าเอ่อเรื่องเอ่ออะไรเงี้ยให้ฟังอะไรเงี้ย
แต่เด็ก
แล้วเรารับปากกับคุณพ่อว่ายังไง
คือคือเราเราไม่ไม่ได้รับฝากอะไรกันไม่ได้แบบมี commitment ว่าไม่ไม่ได้แบบมีแบบว่าเฮ้ยต้องทำอะไรต้องทำอะไรไม่มีฮะแค่แค่เราเหมือนคุยกัน สัพเพเหระมองตากันเราก็รู้สึกแล้วว่าแล้วว่าเอ่อความหมายของเขาเขาต้องการอะไรอะไรเงี้ยฮะ
โดนแซวไหมคะณเดชน์แบบเรียกพ่อตาเต็มปากเต็ม
อยู่กันนานไหมคะ
ผมผมก็ผมก็รู้สึก
คำแล้ว
มีความสุขนะกับการ
ไม่เขินแล้ว
เรียกเอ่อเอ่อว่าพ่อตาอะไรเงี้ย
ใช่
จะได้ชินแล้วนะ
อ่า ฮะ
จะได้ชินชิน
ครับ
แล้วเรียกแม่ปลาว่าไม่อยาก
ไม่อยาก
โอเคนะ
โอเคขอบคุณครับ
โอเคค่ะ พี่แบร์โล่งเลยไหม
ขอบคุณมากครับ